เจ้าของเก่าเขาเคยเปิดไว้แพงมากเปิดไว้ 4,000 4,500 วันนี้ ไปถามเขาได้จังหวะ
ก็สวัสดีพี่
ราคาดี
FC มือใหม่ส่องยามเช้าทุกท่านนะครับ ก็บรรยากาศ เพิ่งกลับจาก ตลาดพระเครื่องนะครับ มิกบางใหญ่วันนี้ ที่ได้ของ ใหม่นะมีได้มา อยู่ สี่องค์นะ FC 2องค์นี้จะเป็นของเก่านะแต่มาส่องแถวบนกันก่อนนะครับวันนี้ก็เอารูปหล่อนะบางคานเก่าๆมาให้ดูนะครับ องค์นี้โอ้โห นะครับพิมพ์นิยม หล่อล่ำบึกเลยนะ แท้ดูง่ายนะครับ ดูเนื้อหาได้เลยนะครับ อยากจะเปิดไว้แหมหลักหมื่นนะแต่วันนี้เอาหลักพัน พิมพ์นิยมบีมือรองนะครับผมดูเป็นนิยมบีมือรองนะ เนี่ยตามตำราเป๊ะเลยนะ FC เนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โหสวยมากเปิดไว้ 3,500 บาท เอา 3,500 บาทพอนะครับเนื้อหาดี มีเรื่องราวนะครับ นิยมบีมือรอง นะพระหลังตรงนะครับไม่มีแอนเลยนะ พระแท้ดูง่ายนะครับ พระแท้ดูง่ายหลังไม่ยุบนะครับ นะตูดนี่ก้นนี่แบบว่าเต็มนะครับ ต่อลำบึกนะอีกหนึ่งองค์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ พิมพ์ขี้ตา3ชายและ4ชาย2องค์2สไตล์นะครับโอ้โหพระแท้ดูง่ายไม่ต้องดูอะไรเลย FC นะครับ พระเก๊คือไม่สวยนะครับนะพระแท้เขาจะสวยอย่างนี้นะครับ องค์นี้มีใบประกาศด้วยนะครับนะ3ชายเปิดไว้ 25,000 นะครับ วันนี้เอาไม่แพง นะ ท่านใดชอบ นะครับ 15,000 ก็ให้แล้วนะองค์นี้พิมพ์ขี้ตานะครับสวยแท้ดูง่ายเลย เดินอย่างนี้นะ10สนามก็เจอยากนะครับ ถึงเจอราคาก็อาจจะไม่ใช่หลักหมื่นเหมือนผมด้วยนะ องค์นี้ก็เหมือนกันนะแต่องค์นี้เอาหลักพันนะครับ เนื้อหาเหมือนของเซียนนะครับ แต่ไม่ได้ซื้อจากเซียนนะ FC ซื้อจากผมนี่แหละ แท้ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับพิมพ์ขี้ตา4ชาย เอาเปิด 5,000 แล้วกัน นะครับ เปิด 5,000 ท่านใดชื่นชอบต่อรองราคาได้นะครับ นะโอ้โหก้นต้องเป็นอย่างนี้นะจริงๆผมเคยเห็นแบบว่าองค์แบบว่าไม่สวยด้วยนะครับแต่ว่าเหมือนวันนี้จะไม่ได้มานะรูปหล่อนะครับบางคานก็มี3องค์ ส่วนด้านล่างโอ้โหเป็นพิมพ์วัดขวางนะครับได้มาใหม่2องค์ โอ้โหแทบจะ ออกไล่ๆกันเลยนะอาจจะออกพร้อมกันนะแต่ว่าสภาพการใช้งานไม่เหมือนกันนะ โคนนี่ นะ แท้ดูง่ายทั้งคู่เลยนะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ พิมพ์แปะยิ้มนะพิมพ์อย่างกันในหนังสือองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะครับ มีฐานบ่อทองคำก็ต้องมี ขี้ตาอีกหนึ่งพิมพ์นะขี้ตาฐานสูงนะ องค์นี้ก็ลงไปคลิปที่แล้วนะมี FC ทักมาถามราคาแต่ราคายังไม่โดนเปิดไว้ 3,500 ชื่นชอบหรือถูกใจต่อรองราคาได้นะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะครับ ขี้ตาฐานบ่อทองคำ สวยแท้ดูง่ายนะครับสภาพผิวลงกุฝากกุแน่นอนนะครับ กรุวัดขวาง นะ คลาสสิกไปอีกหนึ่งแบบนะผมเชื่อว่าองค์นี้ถ้าไม่ลงกุก็ คลาสสิกนะครับเนื้อหาท่าน เก่าลึกมากนะครับพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำ โหองค์นี้ก็ แทบจะเป็นองค์ดาราไปแล้วนะ FC เนื้อหา มีโค้ดนะครับโค้ดแท้แท้วัดขวางด้วย ท่านใดอยากจะได้ไว้สะสมนะครับ โค้ดชัดเจนนะครับ ชัดเจนแบบนี้ไม่ต้องสืบแล้วนะครับ FC เนื้อหาทั่วไปดูประกอบได้เลยนะ ฐานขยัก2ชั้นด้วยนะ จีวรนี่คมยังกับพิมพ์นิยมนะครับ สวยแท้ดูง่ายนะครับพิมพ์แปะยิ้มนะยิ้มมหาอำนาจด้วยนะ ยิ้มแฉ่งชัดเจนนะครับ เปิดไว้ 3,000 เปิดไว้ 3,000 บาทจริงๆองค์นี้เนี่ย เจ้าของเก่าเขาเคยเปิดไว้แพงมากเปิดไว้ 4,000 4,500 วันนี้ ไปถามเขาได้จังหวะราคาดีก็เลยปิดมาแบ่งปัน FC เนี่ยเพราะว่าตามจีบมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับองค์เนี้ยตามจีบมาหลายรอบแล้ว พระเขาหล่อล้ำบึกแท้ดูง่ายตาม สไตล์แบบพระแท้หนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย FC เนี่ยพระเขาแท้ดูง่ายเลยนะครับ แท้ดูง่ายจริงๆนะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายองค์นี้สวยไม่มากเท่าไหร่นะครับปกติสภาพไม่สวยผมก็เปิดไว้ 2,000 ประมาณเนี้ยแต่วันนี้ไม่สวยผม แบ่งปันไปเอา1,000 เดียวองค์เนี้ยนะครับเอา1,000 เดียว นิยมฐานสูงนะครับ เอา1,000 เดียวเอาขอค่าส่ง100แล้วกันขอ1,100นะครับวันนี้ พระสวยแท้ดูง่ายนะครับพิมพ์นิยมวัดขวางนะหน้านิยมเลยนะครับ FC นะเป็นพระที่แบบว่า แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นพระที่แทบไม่ได้ใช้แต่วันนี้เอามา ลงเป็นโปรโมชั่นใน FC แล้วกันนะครับชื่นชอบหรือถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝาก add ไลน์ใหม่กันด้วยนะครับID Line นะครับ NADON นะครับพิมพ์เล็ก แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ321นะครับตามที่ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอหรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ 0811237716 นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ